กิจกรรมที่ ห้าจุดหนึ่ง การผ่อนคลายของฉัน กิจกรรมนี้ผู้เข้าร่วมจะได้แลกเปลี่ยนวิธีการผ่อนคลายของตนเอง รวมถึงได้เรียนรู้วิธีการผ่อนคลายรูปแบบต่างๆที่เพื่อนๆคนอื่นได้นำเสนอมา ทั้งนี้เพื่อให้นำไปปรับใช้ให้เป็นวิธีการที่เหมาะสมสำหรับตนเองค่ะ อุปกรณ์ในกิจกรรมนี้นะคะ ประกอบไปด้วยนาฬิกาจับเวลาสำหรับจับเวลาที่ผู้เข้าร่วมแต่ละคนทำการแสดงการผ่อนคลายของตนเองค่ะ โดยวิธีการจัดกิจกรรมนี้นะคะ ขั้นแรก เราจะให้เวลา สาม นาทีกับผู้เข้าร่วมกิจกรรม ได้เลือกวิธีการผ่อนคลายที่ตนเองใช้ในเวลาที่มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น ต่อมาค่ะ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมที่เริ่มก่อนหรือว่าผู้เล่นคนแรกนะคะ แสดงวิธีการผ่อนคลายตนเองที่เลือกมา ว่าการผ่อนคลายนั้นทำอย่างไร ขั้นที่สามนะคะ ให้เวลา สามสิบ วินาทีในการแสดงค่ะ ระหว่างนั้นจะมีการก่อกวนจากผู้เข้าร่วมที่เหลือ จะก่อกวนด้วยวิธีใดก็ได้ แต่ไม่สามารถสัมผัสผู้เล่นได้นะคะ และขั้นสุดท้ายค่ะ เมื่อผู้เข้าร่วมคนแรกเล่นเสร็จนะคะ ให้ผู้เข้าร่วมที่เหลือสลับกันแสดงวิธีการผ่อนคลายของตนเอง จนครบทุกคนค่ะ เล่นตามวิธีการเดิมเลยค่ะ ทิปของการจัดกิจกรรมนี้นะคะ ผู้นำกิจกรรมอาจแสดงเป็นตัวอย่างก่อน และเมื่อถึงตาที่พวกเขาแสดง ผู้นำกิจกรรมสามารถใช้คำพูดชื่นชมในความกล้าแสดงออกตรงนี้ จะส่งเสริมกระบวนการผ่านไปได้อย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ เรามาดูกันที่ขั้นสรุปผลกิจกรรมนี้นะคะ เราอาจจะชวนพวกเขาพูดคุยได้ในประเด็นดังนี้ค่ะ เวลาที่เราได้อยู่กับตนเอง หรือเวลาที่เราได้พักผ่อน รู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง แล้วเกิดความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นบ้าง ขณะที่เรากำลังพยายามพักผ่อน แล้วถูกก่อกวน หรืออาจจะเป็นเราว่าการผ่อนคลายช่วยเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนรู้ ทำกิจกรรม หรือว่าการสร้างสรรค์ของเราได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรกันนะ หลังจากที่พูดคุยกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็อาจจะชวนเขาสรุปค่ะ โดยให้เห็นถึงความสำคัญของการผ่อนคลายนะคะ การผ่อนคลายนอกจากจะช่วยเราผ่อนคลายจากความเครียดแล้ว ยังช่วยให้เราเตรียมความพร้อมกับการเรียนรู้ ทำกิจกรรม หรือสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้อีกด้วย ดังนั้นอย่าลืมหาโอกาสทำสิ่งที่ผ่อนคลาย ด้วยวิธีการที่ตนเองชอบและถนัดด้วยนะ ค่ะ และนี่ก็เป็นกิจกรรมที่ ห้าจุดหนึ่ง การผ่อนคลายของฉันค่ะ